วันนี้สิพามาเบิ่งแปลง หอมแปลงกระเทียมครับ แบบ ปลูกแบบว่า กินก็ได้ขายก็ได้เนาะพ่อใหญ่
ระบบน้ำเรียบร้อย สปริงเกอร์
ของพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด เพราะว่าดินอยู่นี่นี่โอ้ยเฮ็ดดีครับหอมกระเทียมศรีสะเกษ
ยิงแค่
ขึ้นชื่อ
ผักสะเดากำลังออกดอก
แน่นอน ศรีสะเกษหอมกระเทียมดี หอมกระเทียมดี
ครับผักชีลาว
อ่ะครับมาเบิ่งแปลงผักพ่อใหญ่เพิ่นบัด
ออกสระ
ครับ
วางระบบน้ำเรียบร้อย
อ๋อ
เทียม ตัวนี้กระเทียม
ครับ
แม่นเบิดนี่
นี่นะครับต้น กระเทียมเนาะ นี่ครับต้นเป็นจังซี่ครับพี่น้อง
เทียม กำลังงามเลยเนี่ย
ครับ โอ้กำลังขึ้น
น้ำสาก็เอาลงเรื่อย มีน้ำห้วยพร้อมสูบเอาลง
ครับ
ย่างมา
หอมกระเทียมหอมกระเทียม อันนี้เป็นต้นหอมครับพี่น้อง
ว่าต้นหอมบัวบาน
ตรงนึงเราได้เบิ่งกระเทียมแล้ว
หอมบัวกับผักชีจีน
ครับ
น้ำแห้งบัวผักชีจีน
เดี๋ยวเราเบิ่งต้นมันไปก่อนจึงค่อยเบิ่งวิธีการปลูก จึงค่อยฟังวิธีการปลูก นี่ครับ
ผักชีจีน โอ้
งามครับผู้ใดว่าปลูกผักชีอย่างยากมาเบิ่งอยู่นี่ครับนี่ผู้ลางคนเอาหอนมองกันแดดกลางโฮมให้มันอย่างดียังบ่ออก พี่พ่อใหญ่ปลูก อยู่ไอ้หิมสาซื่อกับเปิด
งามครับ
ต้นบักอย่างงามเลยครับนี่
เดี๋ยวหลายปานใด
ครับ สูงใหญ่ขึ้นหน้าแข้งพุ่น <laughs> เออ
นี่ไหนจักหน่อยสะเบิ่งเด้อ นี่บ่ทันใหญ่แห้งเลยนี่
ครับ
โอ้เพิ่นลงน้ำ
<laughs> หมาเล่นน้ำ
นี่ก็หอมบัว
ครับหอมบัว เนาะ นี่ครับหอมบัว ต้นหอมนั่นแหละครับหอมบัว
นี่ที่กำลังปลูก
อ่ะ อันนี้
วางระบบน้ำเรียบร้อยบ่ต้องห่วง
ครับ
กดรีโมท
เดี๋ยวเฮาเบิ่งต้นมันก่อนนะครับจังค่อยไปเบิ่งวิธีการปลูกจังค่อยถาม
กดรีโมทน้ำมันสิไหลเลย
เออ โอ้ กดรีโมทเปิดน้ำมานะ ป๊าดทันสมัยเลยล่ะ
นี่พริกเน่า
นี่ครับ
กำลังดอก
เออกำลังออกดอกเนาะ
พริก แบบเผ็ด
อ๋อ
ปลอดสารพิษ
ครับอันนี้บ่ได้ฉีดยา
บ่ เอาแต่น้ำขี้หมูที่สีด
เออ
หมักน้ำขี้หมูสีด
ครับ อันนี้ผ
กำลังงามั
กริมบ่อแต่ว่าระบบ น้ำอย่างดี
ระบบน้ำว่างเรียบร้อย
คือระบบน้ำนี่ต้องมาก่อนบ่พ่อใหญ่
ระบบน้ำต้องมาก่อนที่ละ
อ๋อ ก็คือปลูกผัก อิหยังก็ตามอันนี้
ว่างระบบน้ำให้เรียบร้อย
ครับ
เฮ็ดอยู่3 มื้อผู้ใดจังแล้วนี่
<laughs> ระบบน้ำนี่บ่
ระบบน้ำเด้อ
อ่า
เฮ็ดยากเด้บ่แม่นง่าย
ครับ บัดนี้กดรีโมทเปิดเอาเลยบ่
เปิดสวิตช์มาเลยเนาะเขาบอกไปทันที
<laughs> เอานี่ครับ
นี่ก็ผักเทียม
มันนี่ก็กระเทียม
มาผักกาด
คือ ริมบ่อนี่มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
เออ
นี่ผักกาดตีนหมี
ครับ
ผักกาดขั้นสม
เออนี่ เม็ดเมื่อมันหลุดออกมาข้างนอกก็เป็นเม็ดเป็นต้น
นี่
<laughs> สุดยอด
ปลอดสารพิษ
นี่ครับ
บ่ต้องห่วง
อ๋อนี่เบิ่งใบมันก็ฮู้ แมลงยังบินอยู่เลยนี่ นี่ของแท้ครับ
นี่เราเฮ็ดกินเจ้าของตัวนี้กองตุ้ง
เออผักกวางตุ้ง
ตั้งแต่
ต้นใหญ่เลยนี่
มาแรงพุ่น
เออต้นใหญ่เลยเนาะ เออ นี่นะครับผักริมบ่อผักริมบ่อ
กินบ่
ปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดีอันนี้ผักบุ้ง อ๋อ
ดูไว้กินเจ้าของ
ครับ งามคือเก่า
ผักชี เขือเทศเพียบ
เออครับ
ไม่ต้องห่วง แต่ที่นี่ การปลูกเขาก็
เดี๋ยวนะ อ่ะ
การปลูกเขาสิว่าง เฮ็ดหนานเฮ็ดแปลงดีๆว่างระบบน้ำให้ได้
ครับ
คลุกฝุ่นให้มันดี
ครับ
เขาจังค่อยปลูกนี่ลงหัวไหนนี่เพิ่นสิเริ่มกู้แล้วได้นี่
ครับ
ตัวเบิ่งหัวนี่
อันนี้เออ
พูดอ่ะ
นี่ครับ ติดหัวแดงๆแล้วนี่เออแม่น
น่ะ
หัวใหญ่แล้วเนาะ
หัวใหญ่แล้วนี่
อ่ะหอมกันก็ได้พ่อใหญ่หอมนี่ปลูก เริ่มปลูกนี่คือ
เริ่มปลูกเลยกะ เฮา
เตรียมแปลง
เตรียมแปลง
แล้วก็เอาหัวมันปลูกเลยแม่นเนาะ
เอาพันกา
ครับ
เสียบไป แล้วที่นี่เฮากะ มันพืชใส่น้ำหน่อย 2 เดือนกว่าๆก็ได้กู้นี่3
ครับ
เดือนนี่จังไรมันก็กู้แล้วเนี่ย
อ๋อ คือหอมนี่ใส่น้ำน้อย
ใส่น้ำน้อยพืชใส่น้ำน้อยเมื่อละกระเทียมอ้วนนี่
ครับ บัดนี้ปุ๋ยดิใส่แบบใดมัน
ปุ๋ยกะเฮากะ มีฝุ่นขี้งัวขี้ควายนี่
ครับ
นี่เพิ่นกำลังใส่ขี้งัวนี่
ขี้งัวขี้ควายคืออันนี้หอม
หอม
กระเทียมก็คือกัน
คือกันเบิด
อ๋อคือหอมกระเทียมนี่ปลูกคือกันเลย
คือกันเลย
ครับ
แบบที่ว่าปุ๋ยกับส่วนน้อยดอกเคมีนี่ส่วนน้อย
บัดนี้น้ำมันนี่หดทุกมื้อบ่หรือว่า
2 มือหดเทื่อหนึ่ง3 มือเฮาค้ำเบิ่งดินนี่มันซุ่มนี่
ครับ อ๋อก็คือเช็คสภาพที่ดิน
เช็คสภาพดินนี่มันซุ่ม
คันสภาพมันซุ่มอยู่เราก็บ่ต้องรด
มื้อไหนลมแห้งเฮาก็บ่หด
อ๋ออันนี้มีเฟืองโปก็คือเฮ็ดให้ดินมันซุ่มบ่
ให้ดินมันซุ่ม
เออนี่
ดินมันซุ่มเบื้องปกตลอด
ครับ
ก่อน
ปกหน้าดินมันเนาะ
เพิ่นก็ปกก่อนเพิ่นยังก็เสียบเสียบเสียบ
ครับ
เคลียร์เสียบเคลียร์เสียบ
ปกหน้าดิน
บกหน้าดินให้ดินมันให้มันอุ้มน้ำนี่ล่ะ
ให้ดินมันซุ่มนำ ครับ ปุ๋ยกับขี้งัว
การปลูก ขี้งัวขี้ควายเฮาธรรมดา
ง่ายๆบัดนี้
มีขี้หมูแห่งดี
ครับ ใส่หลายได้บ่ขี้หมู <laughs> ว่ามันเข้มนะ
โอ้ย เพิ่นก็ใส่หลายเติบอยู่ใด
บ่อ๋อหลายคนว่ามันเข้มนะ
มันมัก เพิ่นก็3 สอบ 4 สอบเพิ่นใส่ได้เบิดนี่เพิ่นค่อยๆห้อยๆไป
ครับ บัดนี้จักเดือนมันจังขึ้นหัวจังซี่ล่ะพ่อใหญ่
ธรรมดา 2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนอ๋อนี่ครับ
นี่จังหน่อยเพิ่นก็กู้แล้วนี่บ่ทันขึ้นคัก
อ๋อ ครับ
เบิ่งที่ละหัว
ขึ้นหอมนี่ไอ้ขึ้นหัวโอ้นี่
ปูนเบิ่งที่เรา โอ้ยผมเนาะ
หัวเอ้ยใหญ่ละ บัดนี้ต้นมันสิตายลงบ่คือว่ามัน
มันก็สิเหี่ยวลงเหี่ยวธรรมชาติมานี่
ผม ค่อยๆเหี่ยว
เพิ่นก็กู้เพิ่นก็สิมัด
ครับ
เหี่ยวแห้งเพิ่นก็แต่มันอันเพิ่นก็กู้ไว้นี่จังหน่อยมันก็กู้แล้วนี่
โอ้ ก็คือกู้ต้นสดไปเลย
กู้ต้นสด
อ๋อผมเห็นที่เขามัดไว้นะ
นี่ประมาณสิ้นเดือนนี่เพิ่นสิกู้แล้วนี่
เห็นเขามัดไว้นึกว่าเป็นแบบว่าไอ้ตายแห้งตายแล้วก็ค่อยกู้
บ่ของ บางพวกเขาเฮ็ดขายนี่เขาสิมียาฉีดให้ต้นมันเหี่ยว
ครับ อ๋อ
มันแต่เฮาธรรมชาติเลย
ครับ
ธรรมชาติ
หอมกระเทียมบัดนี้ไอ้ผักชีนั่นดิ
ผักชีนั่น โอ้ยก็ปลูกพร้อมกันแล้วพอแต่ปลูกกระเทียมแล้วก็ห้อย
ลงเม็ด
รอบจังซี่นะ
อ๋อ ลงเม็ดซื่อๆบ่หรือว่า
ลงเม็ดห้อยเม็ดลงซื่อๆมันติ
โอ้ บ่ได้ เพาะน้ำอุ่นน้ำหยัง
บ่เลยห้อยไปซื่อๆถ้ามันเกิดขึ้น
<laughs> เออโอ้ยไปซื้อบัดนี้ก็ถามมันเกิดขึ้นนะ บัดนี้ก็ใส่ไอ้รดน้ำดิคือกัน
หัวหน้าก็ มันก็สปริงเกอร์มันก็พุ่งออกแม่นบ่
โอ้ร่วมกันทั้งหมด
ร่วมกันทั้งหมดเลย
เออ
พุ่งออกนี่เห็นบ่บ่ทนกินนี่
ครับ <laughs> เนี่ยอันอยู่ ผักชีกับปลูกคือหอมกระเทียม
คือกันเบิด
ครับ
ห้อยไปแต่แล้วแต่มันสิออกบ่ออกก็สร้างมันบ่อึดเพียบ
เออ ครับ <laughs> วันนี้บักพริกคนใหญ่เลยปลูกจักเดือนแล้วนะ
โอ้พริกตัวนั้น ปลูกหอมแล้วก็จังได๋ไปปลูกพริก
ต้นนั้น ครับ
นั่นล่ะ
เออเออ
ปลูกพริกมานี่อีก จังได๋ผมก็ได้เก็บหน่วยแล้ว
ครับ
นี่ล่ะ บ่โดน
ประมาณ2-3 เดือนเนาะ พริกนี่แหละครับไอ้ผักรอบบ่อ
ปลอดสารพิษ เฮ็ดสวนอยู่นี่ปลอดสารพิษ
<laughs> เออรอบบ่อแล้วก็บ่ต้องใส่ไว้กันแสงบ่ต้อง
บ่เลยธรรมชาติเนาะ
หยังเลยกันแต่นี่กำลังเล่นอยู่นี่ <laughs> เพิ่นนี่
นี่ขอให้ระบบน้ำให้มันได้
เออ
แค่นั้นล่ะ
กันแต่หมาแต่แมวอย่างเดียวเออ บ่ต้องหยังหลายยา
ไปบักหมีออกไป
ก็บ่ต้องใส่หลาย
วันนี้บ่ตรวจบ่พอ
ครับแม่นครับ อันนี้ก็คือ ที่เฮามาถ่ายกันนี่วันที่ 1 มกรา ปี 68 นะครับ
ปี 68
ปีใหม่พอดีเลย นี่ครับบรรยากาศกันหนาวๆ ลมเย็นๆเนาะ
เขาลมเนาไฟ
ครับ
อายไปเบิด
บรรยากาศศรีสะเกษครับ นี่
บ่ต้องห่วง เขียวชอุ่ม คุ้มสวย
บ้านน้อยดงเมือง
ตำบลอีเซ
ครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ไร่ดาวฉวี
ครับ นี่ เอา อยากเบิ่ง อยากเห็น
จบ สวัสดีครับ
ครับ เป็นไง อยากเห็นอยากเบิ่งก็มาเบิ่งของเพิ่นได้ครับ
พี่ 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 เห็นบ่ นี่ เราว่าเป็นแป้น
ลูกไก่ป่าบ่
เออ เห็นบ่
โอ้ นั่นนะ แต่ตัวแม่มันเป็น
ตัวแม่เป็นไก่ป่ากัน
อ๋อ
ไก่ป่าของแท้น่ะ
เออ ก็โตบ่ใหญ่เนาะ
ตัวบ่ใหญ่
ไก่ป่ามาอาศัยอยู่สวน อ่ะ มาเบิ่งสวนต่อ นี่ครับต้นทุเรียน ต้นนี้ก็ไอ้นั่นแล้ววะเนาะ หลายปีแล้วเนี่ย 5 ปีแล้วมั้งของพ่อใหญ่นี่ 5 ปีแล้วครับ ต้นทุเรียนเนี่ย ได้กินหน่วยได้กินหยังแล้วครับ สวนเราครบครันเลย สวนพ่อใหญ่เหลิม ไร่ดาวฉวี ศรีสะเกษครับ อันนี้บักสีดาครับ บักสีดาทั้งผลส้มโอ โอ้ มีหมดทุกอย่าง เนาะ อ่ะ บักสีดาใบดำๆ ก็มี จักว่าพันธุ์หยัง พ่อใหญ่เราไปไล่ไก่เราอยู่ครับ ก็เลยมาถ่ายผู้เดียว ไก่ป่ามาเข้าสวนเรา มาตอดไก่บ้านเรา บักส้มโอครับ นี่ ต้นน้อยๆ หน่วยใหญ่เลย อันนี้ต้นลำไย เบิ่งส้มโอครับ นี่ มีแต่หน่วยใหญ่ ส้มโอ ส้มโอ